ร้อยเอ็ดจัดโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกันเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ นายทรงพลใจกริมค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธาน โครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผล ผู้คนรักกันเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบหนึ่งร้อยปี วันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงราช กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ โดยมีผู้ตรวจราชการ กรรมการพัฒนาชุมชน เขตตรวจราชการที่ สิบสอง หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม จัดอยู่ที่บ้านหนองบัว ตำบลเขาทุ่ง อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ โดยกิจกรรมดังกล่าวนะคะ เป็นการร่วมการปลูกผักไม้ผลสมุนไพรสองข้างทาง และพื้นที่สาธารณประโยชน์ รวมถึงปลูกพืชผักสวนครัว และพืชสมุนไพรกระชาย ฝ่าทะลายโจรต้านโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นกิจกรรมต่อยอดขยายผลน้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยใส่พลังผู้นำต้นแบบผู้นำทำกรเป็นตัวอย่างแก่ชุมชน ทั้งนี้ค่ะมีเป้าหมายดำเนินการให้เต็มพื้นที่ทุกหมู่บ้านชุมชน ทำให้มีความมั่นคงทางอาหาร สามารถลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้จากการปลูกไม้ผล ผักสวนครัวและพืชสมุนไพร เกิดความสามัคคี มีสวัสดิการชุมชน สังคมเกื้อกูล มีสิ่งแวดล้อม และสุขภาวะที่ดีในชุมชน ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต่อไปค่ะ